สวัสดีครับ เฟอร์นิเจอร์บ้านรากไม้ตอไม้ก็ พามาชมชิ้นงานชิ้นงาน ชิ้นใหม่นะครับผมซึ่งก็เพิ่งทำเสร็จครับ ครับชิ้นนี้นะครับรู้สึกว่าจะใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกันครับ กว่าจะเสร็จได้รูปทรงแบบนี้นะครับ ชิ้นนี้นะครับผมเป็น ตอไม้หลุมพอนะครับผมซึ่งไปขุดได้มาจากริมคลองครับแล้วก็ เอามาตัดตกแต่งนะครับผมก็ได้อย่างที่เห็นนะครับผมครับ ประมาณนี้นะครับ ครับก็เป็นเก้าอี้นะครับผมสูงประมาณสามสิบ เซนหรือว่าประมาณฟุตหนึ่งได้ครับผม ความยาวนะครับจากตรงนู้นข้างหน้านะครับ มาถึงตรงนี้นะครับเมตรสามสิบได้ครับผมประมาณนั้นนะครับ หน้ากว้างนะครับผมระยะจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นนะครับผม ประมาณห้าสิบได้ครับผมห้าสิบนิ้วนะครับผมครับประมาณนั้นนะครับก็ไม่ใหญ่มากไม่กว้างมากนะครับผม อ่าสำหรับนั่งคนเดียวได้สบายนะครับหรือว่า จะนั่งคู่กับ โต๊ะญี่ปุ่นนะครับโต๊ะญี่ปุ่นซึ่งก็ไม่ไม่สูงมากนักนะครับ ครับ ชิ้นนี้นะครับผมเป็นตอไม้หลุมพอซึ่งมีอายุหลายปีแล้วผมแล้วก็ด้านในก็กลวงครับผม เป็นรูอย่างนี้ครับผมครับ ด้านข้างก็กลวงครับ ครับ ซึ่ง ขาก็เป็นไม้หลุมพอนะครับผม ชิ้นนี้ประกอบด้วยสองชิ้นนะครับ เป็นขาจากไม้หลุมพอแล้วก็ ตัวชิ้นงานนะครับผมเป็นไม้เป็นพรไม้หลุมพอครับซึ่งเป็นต้นนะครับแต่ว่าต้นก็มีความกลวงนะครับ แล้วก็ผมได้ปาดส่วนที่เป็นเนื้อตรงนี้ออกเพื่อทำเป็นที่นั่งนะครับผมครับ ในประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ครับชิ้นนี้นะครับผมก็ เป็นตอไม้นะครับผมตอไม้ทั้งต้นแล้วก็ โดนตัด ส่วนที่เป็นต้นไปใช้งานแล้วนะครับแล้วก็เหลือ เป็นตอทิ้งไว้นะครับผมก็เอามาตัดตกแต่ง เพื่อให้ใช้งานได้นะครับผมครับ หลักการของผมการทำของผมก็คือว่า อ่าออกแบบไม้รูปทรงไม้ต่างๆครับ ให้เป็นเก้าอี้กับโต๊ะหรือว่าสามารถใช้สอยได้อย่างอื่นนะครับ จะเป็นชั้น วางของจะเป็น ชั้นอื่นๆหรือว่าที่วางของอื่นๆนะครับผมก็ประมาณครับ ครับอันนี้หลังจากที่ผมได้มาแล้วนะครับได้ตัดตกแต่งแล้วก็ ปาดเนื้อไม้ออกบางส่วนนะครับแล้วก็ ขัดด้วยกระดาษทรายนะครับ หลังจากนั้นก็ หา หาขา ที่มันเข้ากันได้นะครับ ก็เอามาใส่นะครับผมแล้วก็ เก็บรูปทรงให้สวยงามนะครับหลังจากที่ใส่ขาแล้วครับ หลังจากนี้ก็จะขัดตกแต่งอีกรอบนึงนะครับเพื่อที่จะลง ชะแลกนะครับให้เกิดความเงางามนะครับสวยงามน่าใช้นะครับผม ครับ ถ้าดูจากอายุของต้นไม้นะครับ ผมว่าน่าจะประมาณร้อยกว่าปีนะครับผม ครับเพราะต้นนี้อยู่มานานแล้วครับ แล้วก็ถูกใช้เนื้อไม้ไปแล้วนะครับ ที่เป็นลำต้นก็เหลือแต่ตอทิ้งไว้นะครับ ไม่สามารถที่จะเอาไปทำอย่างอื่นได้นะครับ ผมก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ กว่าจะออกแบบได้แบบนี้นะครับ พลิกใต้ขึ้นบน พลิกซ้ายไปขวา กลับหน้ากลับหลังดูแล้วก็ได้เป็นแบบนี้นะครับผมครับ ก็พยายามคิดหามุมหารูปทรงที่มันเข้ากันได้นะครับ ที่นั่งแล้วไม่ล้มไม่พลิกหน้าไม่ถอยหลังนะครับผมครับ ก็คือนำไม้ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ มาทำเป็นสิ่งของวัสดุให้ใช้งานได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลงสีแล้วก็ ลงแลกเกอร์ให้เกิดความสวยงามเงามันนะครับ ลองมาชมกันต่อไปนะครับ ว่าจะได้เป็นแบบไหน ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ